สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาหาความรู้กับเพจสร้างเงินในอากาศกันค่ะ วันนี้เรามีวิธีการเข้าไปอ่านกฎชุมชนมาฝากเพื่อนๆค่ะ ชุมชนของเรียวอยู่ตรงไหน แล้วเราจะเข้าไปอ่านยังไง เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะทำคลิป reels เราก็ต้องไปอ่านกฎชุมชนของเขาค่ะ เราต้องปฏิบัติตามกฎของเขาค่ะ เราถึงจะสร้างรายได้จากคลิป reels ได้ ช่องเราอาจจะมีผู้ติดตามเยอะ มียอดไลค์เยอะ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎของเขาเราก็ไม่สามารถสร้างรายได้จากคลิป reels ได้เหมือนกันนะคะ และการกดเข้าไปอ่านกฎชุมชนของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้ากลัวว่าจะจำไม่ได้เพื่อนๆแชร์คลิปนี้ไว้ดูกันได้นะคะ แชร์เพื่อแบ่งปัน แชร์เพื่อบอกต่อกับใครหลายๆ คนที่กำลังหาเงินจากคลิป reels แบบเรา หากใครดูคลิปนี้จบรบกวนคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิปสร้างประโยชน์ให้เพื่อนๆต่อๆไปจ้ะ และที่สำคัญนะคะ การคอมเมนต์ใต้โพสต์ AI จะเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆกับเพจทำเงินในอากาศได้มองเห็นกันค่ะ เวลาเพจทำเงินในอากาศโพสต์คลิปสร้างความรู้ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกดเข้าไปอ่านกฎชุมชนกันนะคะ ไปค่ะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเพจเรานะคะ แล้วกดไปที่ dashboard เลยค่ะ เสร็จแล้วเข้าไปกดตรงคำว่าศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของ Meta ค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เลื่อนหาคำว่านโยบายของโฆษณาค่ะ ในนี้แหละค่ะมาตรฐานชุมชน เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาอ่านกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาศึกษากันได้เลยค่ะ ว่าตรงไหนทำแล้วจะไม่สามารถสร้างรายได้กับ reels ได้ เรามาหาอ่านกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากมีรายได้กับ reels เราต้องศึกษากฎชุมชนไว้ด้วยค่ะ ซึ่งรายละเอียดเขาเยอะจริงๆ เพื่อนๆต้องเข้ามาอ่านกันเองนะคะ สู้ๆค่ะ